นิทานเรื่องพะยูนเพื่อนรัก ณ ทะเลตรัง มีเกาะแห่งหนึ่งที่มีฝูงพะยูนอาศัยอยู่ มีพะยูนสองตัวชื่ออุ๋งกับอ๋อง ทั้งสองเป็นเพื่อนกัน แต่พวกเขาชอบทะเลาะแย่งสาหร่ายทะเลกันบ่อยๆ พวกเขาไม่ค่อยชอบพอกันเท่าไหร่ เพราะต่างคนต่างใจร้อนและไม่มีเหตุผล วันหนึ่ง ทั้งสองว่ายน้ำเข้ามาบริเวณชายฝั่ง อุ๋งได้ว่ายน้ำเข้ามาติดกับอวนดักปลาของชาวบ้าน ทำให้ติดกับอวนดักปลา อุ๋งพยายามขยับแล้ว แต่มันยิ่งพันแน่นขึ้น แน่นขึ้น แน่นขึ้น และมีความเจ็บปวดมาก จนอุ๋งหมดแรงในที่สุด
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
อ๋องที่ได้ยินเสียงของเพื่อนที่ร้องขอความช่วยเหลือ ก็รีบว่ายน้ำมาตามเสียงของอุ๋ง อุ๋ง ฉันมาแล้ว อ๋องพบอุ๋งติดอยู่ และกำลังจะหมดแรงเข้าทุกที อ๋องว่ายน้ำและหาวิธีอยู่นาน เลยตัดสินใจใช้ฟันกัดอวน แต่อวนมีขนาดหนามาก และเหนียว แต่อ๋องก็ไม่ยอมแพ้ จนในที่สุดก็สำเร็จ อ๋องกัดอวนจนขาดและอุ๋งก็ได้หลุดพ้นมาได้ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เขาทั้งสองเข้าใจกันและกันมากขึ้น และสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไป